ครับสวัสดีครับพบกับไขแม่งามวันนี้มาดูการขุดลอก หนองสาธารณะครับ ถือว่าขุดลอกได้สวยงามมากครับ นี่ครับ10 ล้อที่ ลำเลียงดินออกจาก ที่หนองสาธารณะครับเอาไปเทที่สาธารณะของหมู่บ้านครับ ดินก็ถือว่าเยอะมากครับ นี่แมคโครครับ2 ตัวครับ ตัวละ200ครับไม่ใช่ราคาครับ ครับมาดูอีกด้านหนึ่งครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ลึกมากครับประมาณ 4-5 เมตรครับ คิดว่าระดับน้ำ คงเก็บน้ำได้หลายครับ ขอบคุณหน่วยงานที่มาขุดลอกครับ ขอบคุณ แทนพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาที่ อยู่ใกล้ๆได้ใช้น้ำครับ ถือว่าสโลปได้สวยครับทำได้สวยมากครับ นี่ทำมา10 กว่าวันแล้วครับ ทำมา10 กว่าวันแล้วใกล้ ได้ประมาณสัก น่าจะ 50% แล้วครับ อีกตัวหนึ่ง ขุด เอาใส่10 ล้ออีกตัวหนึ่งแต่งฝั่งครับสโลปฝั่ง <laughs> นี่ครับ10 ล้อก็สวยครับ ถือว่าแต่งซิ่งอีกคันครับ ไม่เคยได้เจอเท่าไรครับ10 ล้อลำเลียงดิน ส่วนมากจะเป็น6 ล้อ ดัมซิ่ง แต่นี้เป็น10 ล้อครับ ครับ นี่ครับถือว่า คาบเต็มปากเลยครับ อันนี้ เลี้ยงไม่ยากครับชอบกินดินครับ นี่ครับ นี่ แมคโครตัวนี้ครับกำลัง คาบดินอยู่ครับ เลี้ยงไม่ยากเหมือนวัวนะครับ อันนี้กินดินวัวกินหญ้าครับ เกือบจะเต็มแล้วครับ น่าจะประมาณ12 ตัก ว่าดิน มีความชื้นครับหนัก12 ตักก็ถือว่ามันหนักมากครับ เพราะชั้นล่าง เต็มแล้วครับ นี่ครับ ด้านล่างเป็นน้ำครับ น้ำออก เดี๋ยวใกล้จะเสร็จ ของพระป่ากันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมไขราศรีประโคนหรือไขแม่งามก็ ขอ ขอบพระคุณท่านผู้ชมครับ ช่วยกดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ